สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ วิชาที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับทักษะแห่งอนาคต ที่ไม่ใช่แค่เรื่องคอมพิวเตอร์ แต่คือวิธีคิดที่จะทำให้เราพร้อมรับมือกับปัญหาในโลกยุคดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิชาวิทยาการคำนวณมุ่งพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรม และการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้นักเรียนใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาและสร้างโปรแกรมใด ในรายวิชานี้เราจะแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น สาม หน่วยหลักๆ ได้แก่หน่วยที่ หนึ่ง แนวคิดเชิงคำนวณ หน่วยที่ สอง การแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธี และหน่วยที่ สาม การเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์